ไม่ว่าเธอจะอยู่แสนไกล ตรงไหนของโลกใบนี้ จะมีความรู้สึกดีๆ ของฉันนั้นลอยไปหา อาจจะมองไม่เห็นด้วยตา แต่จะชัดเจนทุกเวลาข้างในหัวใจ ติดปีกให้ความคิดถึง ไปหาคนที่ห่างไกล ผูกโบให้ความห่วงใยส่งไปยังที่แห่งหนึ่ง จะมีถ้อยคำมากมายที่ใช้แทนความคิดถึง แต่ก็คงไม่มีสักคำหนึ่ง
เมนูอะไรโยป้า เอ้าเห็ดเหรอ
จะเอ่ยแทนความลึกซึ้งข้างในหัวใจ
โอ้ได้เลี้ยงคนเลย ยอดเลย คุ้มค่า กับการเดินโยป้า นี่ด้วย
ไม่
นี่ตอนนี้มันเหี่ยวแล้วนี่
ไม่ว่าเธอจะอยู่แสนไกล
ตัวนี้มันมีเม็ดหรือเปล่าเจ้าค่ะตัวนี้มันจะมีกว่าเจ้าค่ะอันนี้
ตรงไหนของโลก
นะ
มันหล่นร่วมันแก่แล้ว
ใบนี้ จะมีความรู้สึกดี
มีโยป้าหักไปเลย นั่นแหละ
ตัวนี้เอาไปเลยเจ้าค่ะ
ๆของฉันนั้นลอยไปหา
เอาไปเอาไป เอาไปเอาไปนี่ก็เอาไปเหี่ยวแล้วนี่
อาจจะมองไม่เห็นด้วยตา
นี่
มันไก่เข้าพอดีเลยข้าวโพดช่วยกัน
แต่จะชัดเจนทุกเวลาข้างในหัวใจ ติดปีกให้ความคิด